กลับมาพบกับพลูโตนะอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสุ่ม เอ่อ กิจกรรมอัปเดตใหม่นะคะ ดินแดนอาหรับมนต์ขลังทะเลทรายนะจ๊ะ เรามาดูดิว่ามีอะไร ว้าว อย่าไปอยู่ อันนี้อะไรนี่ เฮ้ย เสื้อคลุมนิรันดร เฟี้ยวจ้า แน่ใจนะว่าหน้านี่ ชุดเปอร์เซียชั้นสูงนะจ๊ะ เป็นแนวเอ่อตะเกียงนะจ๊ะ แนวตะเกียงอาหรับ อืม กามวอลเปเปอร์ค่ะ เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ไปค่ะ สี่สิบเหรียญ ฟรุ้งฟริ้ง ฟรี เอาเหรียญฟรีก่อน เหรียญฟรีจะได้อะไรไหม เหมือนเดิมค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า บลูเบิร์ด เย้ ทำไมต้องให้มันมาดึงเชือกอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย จัดไปค่ะ เก้าเหรียญ ชวบ ชวบ แหลมเลย ไม่ได้ <laughs> ขำแห้งเลยรอบนี้ เก้าเหรียญเหมือนเดิมค่ะ สองรอบพอ ไป <laughs> สี่สิบเหรียญนะคะ มันต้องได้สักอันหนึ่งแหละ ในวงนี้นี่ ที่ไม่ใช่ปริศนานะจ๊ะ ขอให้ได้สักอันเลยค่ะ อ่ะ สุ่มเทละเหรียญ ในเมื่อเก้าเหรียญไม่ได้ แล้วก็สุ่มทีละเหรียญเนาะ เฮ้ย บลูเบิร์ด เย้ บลูเบิร์ด เอามาก็ได้ ดีกว่าไม่ได้ โอ้ ตุ๊กตาไล่ความบาป <laughs> ยิ้มเลย เฮ้ย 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 ทรงผมเปอร์เซียชั้นสูง <laughs> ได้กับเขาสักที สิบเก้าเหรียญจ้า ไป เฮ้ย เฮ้ย ใจแฟนตาซีก็ได้อยู่นะจ๊ะ รอบนี้ให้อภัย ไป เฮ้ย ดาว สิ่งที่เราไม่หวังมักจะได้นะจ๊ะ เห็นไหม พูดบอกว่าไม่หวังเมื่อกี้นี้มันเกือบเลื่อนไปหาบัลลังก์แล้ว แต่ในใจก็มีกิเลสที่อยากจะได้อะไป เรียบปะ อุตตะ สิบห้าเหรียญ อือหือ ไข่มุกทอง ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้จริงๆ ไม่อยากได้จริงๆ จัดไปค่ะ สิบเอ็ดเหรียญ ฮะ จ้ะ โอเคค่ะ เฮ้ย โอ้ นึกว่าจะได้ จูบ เฮ้ย เฮ้ย เลื่อนไปทำไมฮะ ปริศนาเนี้ย ฮะ โอ้โห นึกว่าจะได้เสื้อคลุมนิรันดร์แล้ว ห้าเหรียญเอง สาธุ สาธุ ไม่เอาอะไรแล้ว สุ่มเล่นๆค่ะ สุ่มเล่นๆ บอกว่าสุ่มเล่นๆมันก็เล่นจริงๆ โบนัสไข่นะคะ ไข่แกะสีรุ้ง หนึ่งร้อยฟองก็ได้ เอ่อ เหรียญสมบัติแล้วก็คูปองนะคะ แล้วก็พูดแสนหวาน สำหรับพูดแสนหวานก็จะมีพวกชุดอะไรนี้ เออ โอเคค่ะ ชุด ว้าว ว้าว ทรงผม เย่ โอป้า โอป้าซอยเฮอ่ะ ได้ทรงผม ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมี สะสมออนไลน์ด้วยค่ะ จะเป็นไข่อะไร นี่ไงไข่แกะสีรุ้ง โอเคค่ะ เอาไปตุน เอาไปตุน ถามว่าได้อะไรไหม ก็ไม่ได้อะ เราจะไปหวังอะไรมาก ก็ถือว่า เล่นเกมคลายเครียดละกัน อย่าไปเครียดอะไรมาก โอเคค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กับการสุ่มกิจกรรมใหม่ ซึ่งเป็นกิจกรรมดินแดนอาหรับมนต์ขลังทะเลทรายนะคะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณที่รับชม กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย